สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันครับ เป็น Mitsubishi Triton กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ คันนี้เป็นมิตซูปี 2014 กับราคาค่าตัวคันนี้ครับ 339,000 บาท เป็นมิตซูปี 2014 เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้สีขาวครับ เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะครับ ไททันพลัสนะครับ 2.4 ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 339,000 บาท คันนี้ เพิ่งเอาไปติดฟิล์มนะครับ ให้เรียบร้อยเลย ผมติดให้ทั้งบานเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะดูทึบหน่อย ด้านหน้าจะดูมีความใสเข้ามาอีกระดับหนึ่ง ก็คือด้านหน้าเนี่ยเวลาขับขี่ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยนะครับ แดดที่ส่องเข้ามานะครับ ก็จะกันได้แล้วก็มันจะไม่แสบตาเรานะครับ แล้วก็กันความร้อนได้ แล้วก็ไม่มืดจนเกินไปด้วย ส่วนด้านข้างจะให้ความเป็นส่วนตัวเลย จะให้ฟิล์มที่มีความทึบมากเป็น 60% นะครับ ก็ จัดการให้เรียบร้อยเนาะในเรื่องของตรงตัวฟิล์ม สีสันรถรอบนอกนะครับ สีสันสวยเต็มร้อย รถไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลย สีสันรถสวย แม็กเดิมยางใหม่4เส้นนะครับ นี่ นะครับ ด้านท้ายมีตำหนิตรงนี้หน่อย ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน <laughs> นะครับนี่ครับ ไฟท้ายนะครับ มีร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ระบบไฟเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ สติกเกอร์ชัดเจนเลย 2.5 VG Turbo เป็นตัว Common Rail แล้ว นี่ครับ รุ่น เป็นตัวไททันนะครับ กระบะเนาะนะครับ นี่ 4 ประตูครับ สีสันรถสวย ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 นะครับ กระบะ 4 ประตูยกสูงโรงงานราคา 339,000 บาท นะครับ 339,000 บาท นี่ รอบคันสวยครับ เป็นประมาณนี้รอบคันตัวรถนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กของมิตซูยางก็จะเป็นยาง AT เนาะนะครับยางปี 21 ของตัว Maxxis นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกึ่งออฟโรดสามารถลุยทางขรุขระได้ลุยทางโคลนได้ หรือจะขับถนนเรียบทั่วไปแบบนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับรุ่นนี้ เป็นทั้งได้ครับขับเคลื่อน4ล้อ ยางสมประกอบแล้วครับ ได้ทั้งทางเรียบปกติ แล้วก็ทางที่มันขรุขระนะครับ เข้ากับขับเคลื่อน4ล้อพอดีครับ แต่แต่งเต็มให้เรียบร้อย เนาะ รอบคันน่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมารับชมด้านท้ายกันก่อนดีกว่า แล้วก็พวกชายยางอะไหล่ประมาณนี้ครับ ดูพวกแชสซีครับ นี่ครับแชสซีสวยไม่มีผุไม่มีงอนะครับแชสซีเดิมรถไม่เคยโดนชน นะครับกันชนท้ายครับครบครับ นี่ครับของเดิมมิตซู ยางอะไหล่อยู่ครบครับ ดูเพลาท้ายครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ เพลาท้ายสติกเกอร์อะไรอยู่ครบครับนี่ครับเดิมๆครับนี่ครับ นี่ครับพวกโช้คลูกหมากตามบูชใช้งานปกติตัวถังนี่ครับสภาพสวยครับ นะครับตัวถังสภาพสวยเป็นขับเคลื่อน4ล้อแต่ขับเคลื่อน4ล้อครั้งที่นี้ลูกค้าเหมือนไม่ได้เอาไปลุยถ้าใช้ขับเคลื่อน4ล้อผมว่าใช้เอาไปเหมือน นานๆทีขับไปเที่ยวนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดูกันครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนี่ครับปึ๊บ ครับบริเวณชาด้านท้ายครับ แม็กไลเนอร์นะครับมีร่องรอยการใช้งานนะครับ ทั่วไปนะครับแต่โดยรวมสวยนะครับโดยรวมสวยไม่มี การใช้งานหนักมาด้านท้ายก็จะเห็นสัญลักษณ์ของ Mitsubishi Motor นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมเนาะนะครับตะขอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Mitsu นะครับ เม็ดอาร์คนะครับตัวรถนะครับก็จะเห็นชัดเจนเนาะนะครับ งบประมาณ 300,000 กว่าบาท 300,000 ต้นๆได้ Mitsubishi Triton นี่ครับสวยเดิมน็อตไม่ติงครับ น็อตไม่มีขยับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปมานะครับผมนี่ครับริ้วรอยใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ไม่มีขึ้นสนิมไม่มีผุงอนะครับสภาพสวยดูดีนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คครับเนี่ยพวกนี้ครับเม็ดอาร์คครับผม นี่ครับวงกลมนะครับจุดๆครับ นะครับพวกนี้จะเป็นเม็ดอาร์คเนาะนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ รถสวยเดิม มารับชมภายในกันครับ เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งทางคนขับกันก่อนเลยที่เปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ นะครับนี่ฟิล์มติดเรียบร้อยใสๆแบบนี้ นะครับ แผงประตูสภาพสวยนะครับนี่สติกเกอร์คำเตือนระบบส่งกำลังขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 High 4 Low มีชี้แจงให้เนาะในเรื่องของขับเคลื่อน4ล้อนะครับแผงประตูสวยดูดีเลยไม่มีแตกหักบิดงอชำรุดใดๆกระจกก็จะเป็นกระจกของมิตซูของเดิมเลยนะครับ ทุกบานนะครับทุกบานเลยนะครับได้กระจกปรับไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยนะครับนี่ครับ พับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับเพิ่มอำนวยความสะดวกให้ในส่วนของตรงนี้นะครับ คอนโซลสวย นะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยยังไงครับนี่ครับ 159,000 โลครับเลขไมล์ 160,000 อ่ะตีง่ายๆเลยครับ นะครับเลขไมล์ 160,000 ครับ ไมล์วิ่งน้อยดูคอนโซลนี่ครับสวยงามมากไม่มีแตกร้าวเลยแล้วที่สำคัญครับมีถุงลมนิรภัยนั่นคือแอร์แบ็ก มีให้ทั้งฝั่งทางผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งทางคนขับนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ถุงลมนิรภัยมีให้แล้วพวงมาลัย multifunction และมีระบบควบคุมความเร็วให้แล้วนะครับยังไม่พอนะครับแอร์ปรับเป็นแบบนี้เป็นแบบไฟฟ้าเนาะหมุนเข้าใจง่ายๆเลยสั่งการเข้ายิงสายแบบไฟฟ้ามี เล่นพวกวิทยุให้แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีที่ชาร์จแบตให้ 1 จุดเนาะเป็น power outlet แล้วก็มีที่เสียบUSB นะครับหรือเสียบ AUX นะครับเชื่อมต่อเครื่องเสียงเนาะตัวนี้เป็นเกียร์ขับ 4 นะครับนี่ 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับส่วนนี้เป็นเกียร์ขับ 2 นะครับเกียร์ออโต้นะครับเล่นอัตโนมัติเลยนะครับนี่ มีที่สามารถวางของได้เบรกมือตรงนี้นะครับนี่มีที่ใส่ของด้านบน แล้วก็ใส่ของด้านล่างเนาะนะครับ มุมมองคนขับนะครับ มุมมองจากทางคนขับเป็นประมาณนี้พวงมาลัยสวยดูดีเลยนะครับ นี่คือเลขไมล์159,000 โล พวงมาลัยจะสวยจะเห็นความเป็นหนังของตรงหนังแท้เนาะนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ เรื่องรอยลอกคราบอะไรพวกนี้ไม่มีเลยอะ่ะ สวยมากดูแลดี นี่แหละครับไมล์น้อยครับ สภาพการใช้งานก็ต้องน้อยด้วยนะครับ ดูเบาะรถครับ เบาะสภาพสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเมื่อกี้เปิดเช็คไฟแล้วอ่ะเดี๋ยวกระจกลงให้ดูนะครับว่าคนขับลงออโต้แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็จะลงเหมือนกันนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ3บานที่เหลือนี่ครับ การทำงานสั่งที่คนขับได้เลยนี่ครับ ฝั่งทางหลังขวานี่ครับนี่ครับ นี่ครับ กระจกลงสุดได้เท่านี้นะครับสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เลขไมล์159,000 โลดูเบาะอีกครั้งครับ เอากระจกลงและความสว่างความเป็นส่วนตัว drop ลงมาหน่อย เวลาเปิดกระจกออกมา ก็จะรูรับแสงก็จะมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบ ระบบไฟฟ้าไปในตัวครับ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คนขับเบาะปรับไฟฟ้า เวลาไปทางหน้า เวลาถอยหลังมา นี่ครับเห็นไหม เปิดประตูดูกันครับ ประตูบานด้านหลัง นี่สวยงามไม่มีแตกงอบิดร้าวนะครับ นี่ครับเบาะของทางคู่หน้าเนี่ยสภาพสวยครับ นี่ครับ ดูดีไปหมดเลยครับริ้วรอยการใช้งานมันน้อยมากนะครับ นี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผมเบาะหนังทั้งคันนะครับ นี่ครับ รถคันนี้ปี 2014 นะครับ Mitsubishi Triton นะครับเพดานบนสวยนี่เปิดแฟลชหน่อยให้ดู นี่ครับ เพดานบนสวยงามนะครับ นี่ครับดูดีเลย ยังประตูยังไม่ต้องปิดก็ได้ครับเดี๋ยวมาดู ทุกๆบานให้ครบเรียบร้อยก่อนเนาะนะครับ ครับประตูบานด้านหลังฝั่งทางซ้ายนะครับ สภาพสวยนะครับดูดี นะครับเบาะตัวรถเบาะสวยเบาะไม่มีขาดนะครับเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลย นะครับ เนี่ยดูดีมากครับ ใครหา4ประตูเกียร์ออโต้ใช้งานขับไปทางไกลขับในเมืองท่องเที่ยวครับ ขับเคลื่อน4ล้อเป็นรถที่มีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการขับไปเที่ยวในเวลาหน้าฝน ดันเข้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อเลยทำให้รถนะครับ มีความปลอดภัยมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวมารับชมในส่วนของตรงห้องเครื่องตัวรถเนาะนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงสักครู่ครับ นะครับวันนี้ก็รีวิวเห็นรอบนอกเห็นภายในนะครับ อยู่นี่ครับ นี่ฝากระโปรงตรงนี้ฝาถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นี่ครับฝาถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรง ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่คือบรรยากาศท้องฟ้าตอนเวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปออกกำลังกายกันแล้วเดี๋ยวถ่ายคันนี้จบก่อนนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนี่เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับร่างกายไม่สบายไปเนี่ยโอ้โหดูแลยากครับลำบากครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์เบื่อแล้วอยากขับรถใหญ่ ท่องเที่ยวบ้างเปลี่ยนบรรยากาศครับ ราคางบประมาณ 300,000 ต้นๆเอามิตซูไททันครับ นี่อันนี้ น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่อันนี้ออกได้นะมันเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะครับ ได้ไหม นี่มันจะมีกิ๊บตรงนี้ ไอ้กิ๊บตรงนี้มันจะเสียบเข้ากับอันนี้ แต่ผมทำให้เป็น <laughs> นะครับ ต้องให้ช่างมาทำอ๋อ เข้าจากทางล่าง มันต้องเข้าจากทางล่าง อ่ะไว้อย่างนี้กันครับไม่ยากครับไอ้ตรงนี้เนี่ย นะครับ แต่ผมมาทำให้ได้ ผมว่าผมทำเป็นอยู่ผมว่ามันทำเป็นทำง่าย นี่อย่างนี้เห็นไหมนี่อย่างนี้นี่ล็อกลงแล้วแล้วเราก็สายลงนี้ ผมบอกแล้ว ผมทำง่าย นี่เห็นไหมตอนนี้สายมันงอแล้วก็ดันสายเข้าไปนิดนึง นี่เห็นไหมครับสายงอนะครับแล้วก็ดันตรงนี้ไปนิดนึงนี่มันเป็นกิ๊บล็อกเห็นไหมครับ แหม นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเฮ้ยหักหรือเปล่าไม่ใช่นะครับทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ อะไรไม่เกินความสามารถทำให้ดูได้นะครับ ครับตามตะเข็บครับชายพวกนี้สวยงามเลยครับขอบความเดิมของมิตซูนะครับเม็ดอาร์คนะครับที่ถ่ายให้ดูตรงนี้คืออยากให้เห็นเม็ดอาร์คเนาะนะครับเพราะว่าปลายฝากระโปรงเนี่ยถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ พวกลูกศรตรงนี้ก็จะหายมันจะถูกโดนชนแล้วมันจะยับเนาะมันจะงอนะครับเหล็กมันจะเบี้ยวนะครับแต่นี่คือเส้นสายนะครับมันลากตรงแสดงว่าไม่เคยถูกแรงกระแทกมาโครงสร้างเหลี่ยมของตัวแต่ละ body แต่ละโซนเนี่ยนะครับมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเดิมของมันเห็นชัดเจนนะครับ นี่ นะครับ ครับซุ้มชายในเนี่ยมิตซูครับสติ๊กเกอร์มก นี่มีระบบ ABS ให้นะครับตามแก้มซุ้มเดิมหมดครับไล่มาจนกระทั่งคานหน้าเม็ดเอ้ย ไฟฟ้าสถิต <laughs> นะครับไล่มาจน เม็ดอาร์คนะครับเห็นชัดเจน นะครับ นี่ครับพวกนี้ครับไม่ใช่ไหมเมื่อกี้มันสถิตได้ <laughs> นี่ครับ นี่ครับพวกนี้ครับเห็นชัดเจนครับเม็ดอาร์คนะครับตามคานหน้าเนาะนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้เนี่ยครับย้ำอีกทีนึงถ้าท่านเห็นวงกลมนะครับ วงกลมเนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่ว่ารถโดนชนมาเนาะมันก็จะโดนคานหน้าก่อนใช่ไหมครับ พอโดนคานหน้าอะไรครับวงกลมมันจะเบี้ยวมันจะงอเพราะว่าถูกแรงอัดแรงกระแทกเข้าไปแต่ให้ไม่เคยโดนชน วงกลมก็จะเรียกว่าวงกลมเหมือนเดิมแต่ถ้าโดนชนมาวงกลมก็จะเรียกว่าวงกลมเละวงกลมโดนชนนะครับ ประมาณนี้เนาะนี่ครับพวกนี้ครับตามตะเข็บ สองฝั่งซ้ายขวาจะเหมือนกันเนาะนะครับ รถสวยดูดี ครับ นี่ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับไม่มีย้อย สวยงามครับผม เครื่องแห้งสนิทเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ รถสตาร์ทได้เลยนะครับไม่ต้องรออะไรครับ นี่ครับสตาร์ทปุ๊บได้ปั๊บครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ โอเคครับเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองขับเคลื่อนสี่ล้อกันนิดนึงนะครับพาชมหน่อย นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบไฟขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม จะไม่มีขึ้นให้เหมือนค่ายอื่นนะครับจะมีให้เฉพาะปาเจโร่นะครับย้ำนะครับจะมีให้เฉพาะปาเจโร่นะครับ นี่พอเราเข้าขับให้ดูขับ2ก่อนเดี๋ยวคนไม่เข้าใจกัน ใครที่อยู่ขับ2อยู่มาเล่นขับ4ดูตรงนี้ครับ ในกรณีที่ว่าผมหักพวงมาลัยขวาสุดนะครับ หักขวาสุด แล้วดูตอนผมเลี้ยวนี่ครับ ฟังเสียง ก็ไม่มีอะไร หักนี่คือหักหัวสุดตอนนี้หักซ้ายสุดครับ หักซ้ายสุดฟังเสียงไหมครับ ก็ไม่มีอะไร ทีนี้ครับ พวงมาลัยตรง อยู่เกียร์ดีเข้าขับ4พอผมหักขวาสุดนะ สังเกตไหมครับดูนะครับ ถอยนะครับ นี่คือขับ4ล้อ เกียร์เข้าแล้วเนี่ย ดูหักขวาสุดหักขวาสุด หักซ้ายสุดหักซ้ายสุด นี่คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับถ้าออกก็ดันได้เลยนะครับจริงๆอยู่เกียร์ D ก็ได้ถ้าเป็น4 High เนาะแต่ถ้าเกิดเป็น4 Low เนี่ยท่านต้อง เข้าตัวเกียร์ว่างก่อนถึงจะทำได้นะครับ โอเควันนี้พามาลองขับนี่เวลาหักธรรมดาก็ไม่มีเสียงดังแล้ว นี่ครับ ผมออกจากขับเคลื่อน4ล้อแล้วไงครับเสียงเลยไม่มีดังเลย นี่ครับ แล้วก็สังเกตมันมีได้หลายอาการนะครับอาการแรกก็คือถ้าคนเคยเล่นเนาะเวลาหักซ้ายขวาสุดจะมีล้อเกิดการหมุนฟรีนะครับในเรื่องของตรงคู่หลังเพราะว่าคู่หน้ามาทำงานด้วยพอคู่หน้าทำงานก็เหมือนที่ผมหักพวงมาลัยจนสุดเนี่ยเหมือนเอามือไปดันกำแพงไว้ แล้ว ขับเคลื่อนมัน4ล้อไง ขาก็ทำงานคู่หน้าก็ทำงานมือไปดันกำแพงไว้ขาดันขาก็เกิดอาการลื่นเกิดอาการดันต่อมันไปไม่ได้ครับมันถูกแรงกดไว้ทำให้ ล้อมันฟรีนะครับเกิดอาการฟรีดันออกมานะครับนี่คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพวงมาลัย กระจกไฟฟ้านะ มันจะมีความหน่วงมากขึ้น นะครับ พอเข้าใจนะครับพวงมาลัยมันจะมีความหน่วงมากขึ้นอันนี้ขับ2เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่พออยู่ขับ4เนี่ยจะมีความหน่วงของขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพราะมันทำงานวิ่งเหมือนสัตว์4ขาเลยอะนะครับมันจะมีการที่ใช้แรงนะครับ ในการวิ่งมากขึ้น นะครับ แต่มีความ firm มากกว่าเหมือนสุนัขครับสุนัขจิ้งจอกหรือว่าสุนัขหมาทั่วไปเนี่ยหรือว่าแมวเนี่ย การเดินแบบสี่ขามันจะมีความที่ แม้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเหมือนสี่ขาง่ายๆสี่ขานะ ขาอีกข้างหนึ่งมันติดหรือมันลื่นอีก3ขามันยังมาช่วยกันได้อะแต่ถ้าคนนะครับถ้าพลาดขาหนึ่งแล้วอีกขาหนึ่งก็ไม่รอดนะถ้าถูกไม่นี้ ใช่ไหมครับ เหมือนกันครับขับเคลื่อน4ล้อเปรียบเสมือนสัตว์ที่มี4ขาแล้วมีความปลอดภัยมากกว่าสัตว์2ขา การยืนการมั่นคงกว่านะครับนี่คือความแตกต่างนะครับวันนี้เอาพามาลองเลยเปิดไฟให้ดูหน่อยนี่ไฟด้านหน้าชัดเจน นะครับ รีวิวมาถึงหน้าร้านเลยครับตอนนี้ครับ เนี่ยหน้าร้านอยู่นี่ครับ เนี่ยหน้าร้าน นะครับวันนี้รถเข้าแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ปิดคันฟอร์ด4ประตูไปชี้แจงด้วยเลยเพราะวันนี้อันนี้คลิปลงล่าสุดเลยแหละนะครับคันไหนเวลาผมขายแล้วเนี่ยนะครับผมจะลงปิดการขายไว้ให้ดูหมดเลยนะครับ คันไหนขายแล้วก็จะเขียนเขาว่าขายแล้วคันไหนที่ยังอยู่ก็ไม่ได้เขียนอะไรเข้าไปก็โพสต์ตามปกติแต่พอขายเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเขียนในหัวปกคลิปไว้ให้นะครับแต่คลิปวิดีโอผมไม่ได้ลบทิ้งนะผมก็จะลงแช่ไว้อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นการรับประกันลูกค้าด้วยอย่างลูกค้าซื้อรถผมไปผมก็จะมีการรับประกันให้นะครับรับประกันเครื่องและเกียร์5เดือนนะครับย้ำนะครับเครื่องเกียร์5เดือนมีปัญหาอะไรผมจัดการให้เรียบร้อยนะครับพอลูกค้าโทรมาหาผมเฮ้ยคุณเครื่องมีปัญหานะ เอาไปเข้าศูนย์ก่อนครับพี่หรือให้อยู่ใกล้ผมเนี่ยผมไปดูหน้างานให้นะครับแล้วผมบอกลูกค้านะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะค่าใช้จ่ายผมจัดการผมจะเป็นคนออกให้หมดนี่คือการบริการหลังการขายแล้ว พูดจริงนะอีก 2-3 วันเนี่ยลูกค้ารถมีปัญหาเนี่ยผมจะไปหาแกละนะครับพอดีผมมีส่งรถอยู่โซนหนองบัวลำพูนะครับทีนี้ลูกค้ารถ ไฟเครื่องโชว์อยู่เป็นโตโยต้านะแบรนด์โตโยต้าด้วยซ้ำอ่ะยังไฟเครื่องโชว์อ่ะ ก็ ไฟเครื่องโชว์ก็ตอนนี้ผมวันจันทร์อังคารผมจะให้เขาไป เข้าศูนย์ นะครับจะให้เข้าศูนย์โตโยต้าแถวโซนน้ำพองนะครับ ก็ นี่ครับถ้ามีปัญหาอะไรผมบอกลูกค้าคำเดียวประโยคเดียวก็คือลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับรถมีปัญหาอะไร ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้ ทั้งหมดเลย ลูกค้าฟังคำนี้เป็นไงครับ เกิดความปลื้มปิติใจครับ มีการบริการแล้ว มีการรับประกันแล้ว จัดการให้ความสบายใจเกินครึ่งแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กนี่ที่ไฟอะไรไม่ให้เขาเชื่อม นี่ครับนะครับ ถ้าใครอยากได้รถที่มีคุณภาพและการรับประกันบริการหลังการขายนะครับ มาหาเราได้นะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการซื้อขายรถยนต์มือสองเนาะนะครับทำไมมันแคบจัง รถเยอะมากตอนนี้ โอเค ดูกระจกซ้ายขวา นี่เราพูดกันมาถึงร้านเลยนะครับเนี่ย โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะ โอเค วันนี้รีวิวเป็นประมาณเท่านี้ครับ อัปเดตรถแล้ว ดูรถที่ร้านนี้ครับตัวนี้ครับ กุญแจไว้นี่แหละ น้ำลงมา โอเค อัปเดตเป็นประมาณเท่านี้ครับวันนี้ โอ้โห พามาเจอถึงหน้าร้านเลยนะเนี่ย มีคันเดียวนะครับ4ประตู นี่ครับ คันไหนขายแล้วนี่เข้ามาใหม่ นี่เข้ามาใหม่ นี่อันนี้ก็ติดจองแล้วนี่ติดจองก็เลยเขียนคำว่าติดจองไว้ทั้งในเน็ตแล้วก็หน้าร้านออนไลน์เนี่ยก็เลยชี้แจงให้เนาะอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ4ประตูอีซู นะครับใครสนใจครับ4ประตูออโต้โฟมีคันเดียวในร้าน อันนี้ขับ2นะไม่ให้ขับ4นะครับ เดี๋ยวว่ารถลุยอีกลูกค้าแต่งลุย แต่มันไม่ใช่ขับ4ครับ ขับ2แต่งลุย นะครับนี่ โอเควันนี้อัปเดตประมาณเท่านี้ครับใครสนใจโทรสอบถามมาได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับราคานี้เลย เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับอันนี้ก็ได้นี่ นะครับ เนี่ยเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ครับ 094-274-2233 เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอทีนึงครับจะได้ดูมีความชัดเจนดีนะครับโอเคครับเป็นประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ